มาดูข่าวนี้กันบ้างนะครับกำลังเป็นที่สนใจของผู้คนในสังคมนะครับถุงห่วงใยครับถุงห่วงใยคืออะไรคือถุงที่ในพื้นที่ของอบต.สระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับเขาแจกนะครับเพื่อจะให้ประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับถุงใบนี้เนี่ย บวกลบคูณหารแล้วมีราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับและเดี๋ยวผมพาไปดูของข้างในถุงนะครับว่า มันคุ้มค่ากับราคาสามร้อยห้าสิบบาทหรือไม่นะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยชาวโซเชียลกำลังให้ความสนใจอย่างมากนะครับเมื่อเพจดังอย่างเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยออกมาแฉนะครับว่าการจัดซื้อถุง ห่วงใยหรือว่าถุงช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ในพื้นที่อบต.สระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเมื่อตรวจสอบพบ ข้าวของภายในถุงห่วงใยเนี่ยนะครับ ต้องอุทานเลยครับว่ามันไม่คุ้มกับราคานะครับซึ่งเพจเนี่ยระบุข้อมูลนะครับว่าภายในชุดถุงห่วงใยเนี่ย มีการผลิตทำมาสองร้อยชุดนะครับมีราคาทั้งสิ้นรวมแล้ว เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยราคาก็ตกอยู่ชุดละประมาณสามร้อยห้าสิบบาท ของภายในถุงครับมีอะไรบ้างประกอบไปด้วยหน้ากากอนามัยสิบชิ้นนะครับ เจลแอลกอฮอล์หนึ่งหลอด ฟ้าทะลายโจรครับยาพาราเซตามอลยาละลายเสมหะยาอมมะแว้งและยาแก้ไอ ข้าวของทั้งหมดเมื่อนำไปเช็ค กำลังราคาในท้องตลาดนะครับหลายคนก็มองว่าไม่สมเหตุสมผลนะครับสามร้อยห้าสิบบาทของแค่นี้เนี่ยไม่น่าจะถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับทางด้านเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยนะครับได้ระบุข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าราคาตามท้องตลาดของข้าวของที่ได้กล่าวที่ผมกล่าวไปก่อนนะครับมีราคาไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแน่นอนทั้งหมดที่กล่าวไป แน่นอนว่าเมื่อหักลบกลบหนี้เนี่ยมีส่วนต่างจากการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยถึง สี่หมื่น บาทเลยครับ ซึ่งกรรมการก็ได้ท้วงติงเรื่องนี้ไปครับทำหนังสือแย้งไปก่อนที่จะเซ็นรับโครงการ แต่กลับมีการโทรศัพท์ข่มขู่กรรมการครับอ้างว่านายอำเภอเนี่ยสั่งสั่งการมาแล้วและอ้างถึงไปถึงเรื่องการเลื่อนขั้นเงินเดือนอีกด้วยนะครับนี่ ข่มขู่กันนะครับเพราะมีการข่มขู่เกิดขึ้นนะครับในโครงการนี้เนี่ย และแน่นอนว่าเพจนี้เนี่ยหมาปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยกัดไม่ปล่อยแน่นอนนะครับมีการออกมาแฉได้ไม่นานเนี่ยทางเพจก็ปล่อยคลิป เสียงออกมานะครับเกี่ยวกับ การสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นบุคคลที่แย้งเกี่ยวกับโครงการนี้ไปกับนายกอบต.ของสระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะได้ยินกันชัดเจนว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยท้วงติงเรื่องราคาไปบอกว่ามันไม่สมควรกับของที่ได้รับเลยนะอะไรประมาณนี้นะครับ ทางนายกอบต.เนี่ยก็ถามกลับไปประมาณว่า ราคามันสูงเกินไปใช่ไหมอะไรยังไงลองไปฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนครับ
ฮัลโหลครับ
ค่ะนายก
เป็นไง
หนูว่าราคามันไม่สมควรกับไอ้นี่เลยอะกับของที่ได้มา
คือราคามันเป็นยังไง
ชุดละสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะ มันได้มาเอาพาราสองแผง แล้วก็อะไรอะแมส ถึงถึงยี่สิบชิ้นไหม แล้วก็ ยาอาปาเช่ยาแก้ไออะค่ะขวดนึงเจลล้างมือแบบเป็นหลอดๆอะค่ะ แล้วมันก็
ราคามันสูงไง
คะ
ราคามันสูง
หนูว่ามันสูงเกินไปตั้งถุงละสองร้อยห้าสิบอะชุดละสองไปสามร้อยห้าสิบอะค่ะ มันใครดูเขาก็ว่ามันมันอันนี้เกินไปแล้วฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรแบบซองอะค่ะแล้วก็ยาอมมาแว้ง แล้วแล้ว
จริงๆ
เออมันมี
จริงๆนะบางครั้งมันก็อาจจะมีค่าแวตค่าภาษีอะไรก็บ้างเพราะว่าเราเราไม่ได้ไปซื้อลักษณะเงินสดเนี่ยคือสั่งร้านเขาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีเขาก็จะคิดค่าบวกแวตหรือว่าค่าค่าดำเนินการอย่างเช่น เบิกจ่ายมันต้องเบิกจ่ายที่หลังอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปซื้อเงินสดก็อาจจะประหยัดตรงนั้นแหละเข้าใจ
นี่นะครับนายกอบต.ก็ถามกลับไปว่าราคามันสูงเกินไปหรือเปล่านะครับทางเจ้าที่เนี่ยก็บอกว่าใช่ราคาตั้งสามร้อยห้าสิบบาท มันเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าของในนี้มันไม่ไม่น่าจะถึงประมาณนี้นะครับทางนายกอบต.อ้างไปถึงเรื่องภาษีอะไรค่า เบิกจ่ายอะไรต่างๆนานานะครับที่ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับเพราะว่าถ้าคิดเป็นเงินสดเนี่ยก็อาจจะประหยัดมากกว่านี้ประมาณนี้นายกอบต.ก็ชี้แจงนะครับในคลิปเสียงเมื่อกี้นี้ อย่างไรก็ตามในเรื่องดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ขณะนี้นะครับทำให้มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างจำนวนมากหลายคนก็สงสัยว่าแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายคอร์รัปชันไหมครับบ้างก็ตั้งคำถามก็ว่าหากอยากแก้ปัญหาจริงจังเนี่ยต้องมีกฎหมายที่รุนแรงและการทำแบบนี้เนี่ยเป็นการทำลายระบบราชการทำลายประเทศทั้งที่มีคนดีๆอยากเป็นข้าราชการอีกมากมายนะครับนี่ก็เป็นการออกมาแฉของเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านถึง ข้อพิรุธในการจัดซื้อถุงห่วงใยในพื้นที่ของอบต.สระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ